ครับเกษตรทำกินพาไปกินอาหารบ้านๆวันนี้นะฮะเรากินอยู่กับบ้านนะฮะเป็นข้าวยำทางภาคใต้ นี่นะฮะข้าวยำข้าวยำนี่ก็ ทำเองได้นะฮะก็คือหนึ่งละเราทำสิ่งแรกที่จะต้องมีก็คือ น้ำบูดูข้าวยำ น้ำบูดูข้าวยำนี่ ในท้องตลาดเขาก็มี สำเร็จรูปอยู่แล้วหรือว่าถ้าเราจะทำเองถ้าเราจะทำเองเราก็เอาน้ำบูดูเนี่ยนะฮะใส่น้ำตาลปี๊บ ก็ตะไคร้ส้มแขกนะฮะ เคี้ยวขึ้นมานะใส่น้ำเคี้ยวขึ้นมาให้เหนียวเหนียวขึ้นมา แล้วก็ออก เค็มเค็มนิดนึงเค็มเค็มหวานหวานนิดนิดนะฮะเนี่ยแล้วก็ส่วนเครื่องปรุง นะฮะเครื่องปรุงก็คือนี่เขาเรียก จริงๆเขาเรียกสารข้าวเอสารปลานะฮะก็คือ บางบางบางคนก็เอากุ้งนะฮะคือเอาปลาทำแค่ขนมจีนเอาปลามา นึ่ง แกะเนื้อออกมาแล้วก็มาคั่วคั่วคั่วจนแห้งจะได้เนื้อปลาลักษณะอย่างนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็คือมะพร้าวคั่วเหมือนกันมะพร้าวนี่ครึ่งแก่ครึ่งสุกนะฮะเรียกมะพร้าวห่ามๆขูดเสร็จขึ้นมาก็มาคั่วคั่วแล้วก็มาตำให้มันเป็นละเอียดอย่างนี้นะ อ่าแล้วก็ผักนี่แล้วแต่ชอบจะใส่อะไรก็ก็ได้นะฮะ ก็เวลาจะกินก็คือเทน้ำบูดูก่อนบูดูข้าวยำเนี่ยแล้วก็เอาสารกุ้ง อ่ามะพร้าวหรือว่าสารปลาเนี่ยนะฮะแล้วก็ใส่ผักที่เราชอบนะฮะแล้วก็มะนาวนะ มันแปลกอยู่อย่างนึงคือข้าวยำเนี่ยถ้าจะให้อร่อยต้องกินไข่ต้มนะฮะไข่ต้มต้องเป็นเป็น ยำมะตูมนะนี่นะ นี่เป็นข้าวยำภาคใต้แต่บางคนก็แค่นี้ยังไม่พอนะบางทีชอบผักอย่างที่บ้านผมนี่ผมชอบกินผักอยู่แล้วนะผักเนี่ยเต็มตะกร้านะฮะมีเยอะแยะมีแตงกวามีบัวบกมี มะเขือแล้วก็มี แมงลักนะฮะเนี่ยก็แล้วแต่เลยก็มากินกันให้มันเข้ากันฮะแล้วแต่คนชอบฮะเนี่ยนะคือ อาหารวันนี้เอาง่ายๆอยู่กับบ้านฮะกินข้าวยำภาคใต้นะฮะ